ร่วงจ่าฝูง โรนัลโด้ฉุนขาดเตะขวดน้ำหลังทีมพ่ายคู่แข่งลุ้นแชมป์ ซูเปอร์สตาร์โปรตุเกสระเบิดอารมณ์เตะขวดน้ำหลังหลังเกมที่ทีมบุกพ่ายคู่แข่งลุ้นแชมป์ลีก คริสเตียโน โรนัลโด้ถูกจับภาพเตะขวดน้ำระบายอารมณ์หลังอัลนัสเซอร์บุกพ่ายอัลอิตติฮัด หนึ่งศูนย์ ศึกซาอุโปรลีก กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสลงสนามช่วยทีมในเกมพบอัลอิตติฮัดเป็นเกมที่มีความหมายต่อตำแหน่งจ่าฝูง ทว่าเขาไม่สามารถช่วยทีมพ้นจากความพ่ายแพ้ในเกมนี้ และทำให้เจ้าบ้านคว้า สาม คะแนนแซงขึ้นตำแหน่งจ่าฝูงเรียบร้อยแล้ว และทำให้ ซี อาร์ เซเว่น ที่ไม่สามารถทำประตูในเกมนี้ได้ แสดงความผิดหวังสุดขีดออกมา ทั้งนี้โรนัลโดที่ทำไป แปด ประตูจาก แปด เกมในลีก จะนำทีมลงสนามเกมต่อไปที่จะพบอับฮาในเกม King Cup of Champions League ในวันอังคารนี้ อันนี้ก็เป็นข้อความบนทวิตของคริสเตียโน โรนัลโดนะครับ บนข้อความเขียนว่าผิดหวังกับผลการแข่งขัน แต่เรายังโฟกัสกับฤดูกาลของเราและเกมข้างหน้า ขอบคุณแฟนๆของอัลนัสเซอร์สำหรับการสนับสนุนของคุณ เรารู้ว่าเราวางใจคุณได้ เช่นเคยนะครับ ใคร มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ